ฝนสิมาอีกล่ะ มืดมาอีกล่ะฝนน่ะ มืดตึ๊ดตื้อไหม เอา ตัดหญ้าให้งัวอีกล่ะ อนุบาลเด็กอนุบาล โอ้กินหญ้าเป็นแล้วกินฟางเป็นแล้ว ตัวนี้มันต่ำ
ใช่ค่ะ
ไอตัวไหนมันกระโดดได้ตัวนี้เหรอ
ตัวเล็กนั่นแหละค่ะ
เนี่ย
ตัวเล็กนู่นค่ะตัวเล็กด่างเลยค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นเหรอมันกระโดดออกคอกได้อะ โอ้มีที่เดินนะทีนี้ เอออิสระแล้วทีนี้ น้ำเหรอ มีทั้งอาหารเม็ด อ๋ออาหารเม็ดใส่ถัง แล้วก็มีฟางให้กินทั้งวัน กินทั้งวันทั้งคืนเลย อืม โตไวๆโตไวๆ ไม่ถูกมันต้องขยับมาอีก กระสอบหัวอาหาร กินฟางเป็นแล้ว คุณฝูงใหญ่อยู่คุณ ฝูงใหญ่หากินหญ้าอยู่ในป่านั่น เดี๋ยวถึงเวลามันก็เข้าคอกเอง งัวใหญ่ หากินเฟี้ยงกินหญ้าเองอยู่ข้างนอก อืม ร้องทำไม อาหารก็เต็มถังอยู่ น้ำก็มี ฟางก็มี ตัวนี้เริ่มอ้วนแล้วตัวนี้ ลูกวัวนม ร้องทำไม อ๋อ มันเห็นนม <laughs> มันเห็นนมไม่น่าล่ะมันร้อง เตรียมนมให้เด็กอนุบาล เชือกไม่มี เชือกหลุด เนี่ยตัวนี้มันกระโดดดี มันเล่นกับหมา เออ <laughs> เล่นกับหมาเป็น จะได้ไม่แย่งนมกัน ต้องแยก ต้องผูกแยก
เอาเร็ว
ไม่งั้นแย่งนมกัน
เอาแล้วตรงนั้นไม่มีเชือก นะรอรอ
<laughs> กินฟางเหรอ ไอ้ตัวนี้มันสิเล่นกับหมา มันไม่ให้จับเลยทีเนี้ย อาหารเม็ดมันหลุด เสียงดังนะจากว่าเสียงรถไถจากว่าเสียงรถเข็นหญ้า ร้องแล้วร้องกินนมกันแล้ว อืมนะ อันนี้เนี่ยเหลืออีกนิดนึง กินทุกวันก็ยังกลัวเนาะ มันหมดแล้ว
ไอ้ดูกูก็ออก คนตรงคนตรง กุ้งไม่ต้อง ออกไปทางไปกิน
อืมมันหมดแล้ว ไอตัวนั้นเล็กกว่าเพื่อนเลย
ได้ค่ะ ขนมันหลุดด้วยค่ะ
เออ ขนมันนี่ด้วย มันแพ้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้มันเริ่มหายแล้วนะคะเนี่ย
แม่หนูให้นมวัว ไอตัวนี้มันคึกดีดูมันกระโดดนะ
อีหยังอ่ะ
แม่เจ้ามีลูกเยอะจังเลย
คลอดคนเดียวทำไมมี
มีคนเล่นด้วยแล้ว
ไปนั่นแหละเอาออกให้หมดโลด
ฝนสิมาแล้วคุณ
มันหนามันดีอยู่เนาะหม่องนั้นดินก็ดีผาพีก็มี ก็ต้องย่านคุณน้ำก็เขียวซ่า
แนวกันแนวแนวตัวนี้
แนวอหย่าง
ไอ้ เรา
อุ้ย นกปากห่าง
ดูดเล่น่ะ
ดูเล่น
เอาก็ว่าใหญ่เอาไปใส่ที่ล่ะ
อย่างนี้เบิด
ฮะ จะกว่าอหย่าง
มันที่เบิดอยู่
เมื่อเมื่อ ดีกว่าให้มันอยู่แบบทรหดอดทนแบบนี้
แมนบอกมานี่
ดีกว่ามันอยู่บ่อดินก็อีหยังคุณ
แมนบ่ แมนอยู่บ่
เขียว ไม่ใช่ขี่ติดดากอยู่กุ้ง ตั้ง บ่อนั่นก็ไว้เตรียมลงอย่างอื่นต่อ
เขาเจ็บไข้แล้วบ่นี่
โอเคขยายได้
เพราะว่าจังได๋มันก็กำลังจะยี่สิบกว่ามื้อเองพร้อมพ่อใหญ่เพราะว่าข่อยยกย่ออยู่แล้วมันเหลือบ่หลาย ตีหน้าก็ตีต้องสี่ห้าหกตัว
อ๋อต้องซับหายายมันกินบ่
เอาจังได๋
เอาไก่มันคือกินหญ้า
ใหญ่บ่ เจ้าเบิ่งสภาพ
มันสิช้ำบ่ใหญ่
เอา ก็เจ้ามีถังใหญ่อ่ะ
ใหญ่ก็มัน
บ่เข้า
ถังก็มี
มันบ่ฝนมื้อนี้เพราะท่านท่านตก
มันตายมันใหญ่ไปนั่น
ปู่จะย้ายกุ้งเหรอ
มันก็บ่เห็นมีรอยเด้ล่ะ
ปู่จะย้ายกุ้งเหรอ ให้มานี่ไปช่วยไหม
ย่อก็บ่มี
มานี่เลี้ยงไก่ไหม อืม ปู่สับหญ้าเลี้ยงไก่เห็นไหม
ดีกว่าปล่อยมันอยู่ บ่ดี ย้ายไปอยู่มึงบ่องดีด
ใหญ่ต้องเอาเครื่องมาใส่อีกแล้วเครื่องมันสี่ตัวตอนนี้
ี ฮะ แล้วก็ย้ายเครื่องย้ายหยังไปก็แป๊บเดียวเด้ล่ะ แต่มันติดปัญหาคือเอากุ้งออก
ออกออก ยวง
เออ เขาก็เตรียมบ่อนั่นเฮ็ดอย่างอื่นลงอย่างอื่นต่อ คือดอกเลยว่าเลยมาว่าย้ายออกโลดไปอยู่หม้อง ครึ่งผาครึ่งดีครึ่งบ่อดิน จั่งใดมันก็เปอร์เซ็นต์ดีกว่ากันอยู่แล้ว
ข้างปุ่น
จังจังจัง